เพื่อนครับซ่อม power amp รถยนต์นะครับ ยี่ห้อ RPM เครื่องนี้นะครับลูกค้าบอกมันมีควันออกมา ไม่ใช่มีงูออกมานะมันมีควันออกมาแล้วมาดูกันว่าควันออกมาตรงไหนอย่างไร โอ้มันมีควันออกมาเป็นแน่แท้ และที่สำคัญนะครับก็น่าจะเป็นการซ่อมไม่เสร็จด้วย นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย C นะครับ เละเลยภาคจ่ายไฟ มอสเฟต น่าจะเสียแล้วก็เอาออกไปแล้วนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับเพื่อน คักไหล คักทั้งวะ ก็แกะออกมาเลยนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็คงจะไม่ต้องไปวัด ทดสอบอะไรแล้วล่ะ ถ้าเห็นแบบนี้ยังไงก็ต้องแกะออกมาแน่ๆ นะครับแล้วตัวไหนเสียก็ถอดออกมาดูมอสเฟตดู R เขาหน่อย ภาคนี้พังไหมนะครับแกะออกมาเลยนะฮะถ้าเป็นแบบนี้นะเพื่อนไม่ต้องไปต่อไฟเข้าอะไรแล้วนะครับนะถ้าเป็นแบบนี้นะ นะครับเพื่อนๆถ้าแกะออกมาแบบนี้แล้วนะครับดำๆอะไรพวกนี้นะพวก C พวกอะไรพวกนี้นะครับก็ออกนะครับเพื่อนนะ นี่เนาะโอ้หมดสภาพเลยเอ้ย <laughs> R พวกนี้มันดำๆอะไรพวกนี้ เบอร์มันก็เป็นเบอร์ทั่วไปนี่แหละครับห้าศูนย์ เอ็น ศูนย์ หก อะไร นะครับ หรือจะใช้เบอร์ที่แอมสูงขึ้นไปหน่อยก็จะเป็นหกศูนย์ เอ็น ศูนย์ หก อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะแอมสูงขึ้นอะไรเงี้ยนะ จัดไปตัวไหนเสียบ้างนะก็จัดไปนะครับ รู้สึกว่าจะมีสนิมด้วยนะเนี่ย อ่านะครับก็รื้อออกนะครับเอาออกนะ ตัวไหนดำๆเอาออก ตัวนี้ผมดำเนินการนะครับในส่วนของการถอดอุปกรณ์การเสียออกไปนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดเลยมันเฟดเนี่ย ตัวนี้ C นะครับ สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดห้าสิบ โวลต์นะตัวเดิมก็เนี่ย เอาใหม่ก็ ค่าเดียวกันนะครับใส่เข้าไป จริงๆแล้วใส่สิบหกโวลต์อะไรพวกนั้นก็ได้หมดนั่นแหละนะครับ ดูดูทางมันด้วยนะอันนี้ลบนะ เนี่ยลายลายเนี่ยลายลายเนี่ย แล้วทีนี้นะครับไฟไม่ไปเลี้ยงในส่วนของ ไอ ซี นะครับผมป้อนไฟเข้ามาแล้วไฟไม่ ไม่ไม่ถึง ไอ ซี ตัวนี้ตัวนี้ขาดนะครับ เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นี่ขาดอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวอื่นมันจะเป็นยังไงมั่งนะครับแต่ว่าไฟไม่มาเลี้ยง ไอ ซี อ่ะนะครับ วัดไฟดูไม่มา อืมเนี่ยครับไฟเข้ามาเนี่ยตรงนี้เนี่ย นะครับ เนี่ยไฟมันจะมาเนี่ยนะ มานี่เนี่ย นะครับมานี่มานี่มานี่ปึ๊บนะครับ เข้าขา E นะฮะ นะครับไฟมันจะออกมาทางขา C เนี่ยครับเพราะว่าเป็นชนิด พี เอ็น พี นะฮะ แต่ไม่มีนะตัวนี้ขาดนะทรานซิสเตอร์ตัวนี้ขาดอยู่นะครับ อ่าว่ากันไปนะครับเพื่อนๆดำเนินการก็อย่าลืมดูนี่ด้วยนะครับถ้าเป็นแท่นเดียวกัน ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ที่ผมเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ขาดนะครับไฟไม่มาเลี้ยง ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มอสเฟต มอสเฟตมันไม่ได้ช็อตหนักนะผมเลยไม่ได้ยังไม่ถอดออกมานะครับ ก็เลยป้อนไฟเข้าไปเพื่อจะดูว่าการทำงานได้ไหมพอดีไฟไม่มาเลี้ยงในส่วนของ ไอ ซี นะครับ คงต้องดำเนินการต่อไปนะครับเดี๋ยว เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นี่ตัวนี้ นี่นะครับ มีปัญหานะครับ ในส่วนของตัวต้านทานค่า สิบ เค นะครับที่กำลังจะขาหลุดนะครับเป็นสนิมแบบนี้ เพื่อนๆก็ดำเนินการด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับเป็นสนิมนะครับตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เปลี่ยนเลยนะครับ ต้นทาน สิบ เค นะครับ ขาเข้าสนิมเอาออกเลยแบบนี้นะครับอีกไม่นานก็หลุดนะครับตัวนี้นะครับนะ จัดไปนะครับจัดไป ดูด้านล่างหน่อยดูแลเรียบร้อยแล้ว นะครับสวยงาม จัดไปนะครับประกอบเข้านะครับนี่ใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อน ไม่มีอะไรมากนะครับมอสเฟตนะครับ แล้วก็ตัว R ที่ขาดไป รวมถึง C ที่แตกอยู่นะ ดำเนินการไปนะครับเพื่อน เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นะครับ จนค่ำจนมืดนะครับเพื่อนๆครับผมก็การซ่อมมันก็ไม่มีอะไรมากมายก็เปลี่ยนอะไรที่เพื่อนเห็นนะนะครับดูดออกดูดออกเอาใส่เอาใส่ไปนะครับ แต่ปัญหาก็คือครับในส่วนของจุดบัดกรีนะครับ มันค่อนข้างที่มีปัญหาหลายจุดเลยนะครับก็เลยจำเป็นต้องยองยำตะกั่วนะครับก็เลยใช้เวลานะครับมันก็เป็นอย่างนั้นส่วนมากจะอยู่ที่รายละเอียดนั้นเพื่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าไหม นะครับ
ทำงานก็อยู่บอกตามมันบ่เป็นตั้งใจบอกเขา ว่าบ่มีกินข้าวอยู่ บ่มีปัญญาซื้อไป
อาร์ พี เอ็ม ตั้งแต่ปัดฝุ่นนี้ก็โดนเติบแล้วนี่
เขามันเป็นลูกเศรษฐี
ว่ากันไปได้ปิดฝาดา
โอ้อัดสามคลิปพี่น้องเอ้ย จนเสร็จงานครับสุดท้ายต้นฉบับผมหายครับ งานก็เสร็จจบไปที่เรียบร้อยต้นฉบับหายนะครับ ขอไปครับ โอ้โห น่าเสียดายเพื่อนไม่ได้เห็นเลยเนี่ย
สวิทย์ทาจากไปฮะ
อันนี้ก็หายพี่น้อง
แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
<laughs> ไปอัดอยู่ไปอัดอยู่เป็นชั่วโมงพี่น้องคลิปต้นฉบับหาย
ผมจะตะโกนทำไมวะเนี่ย
โอ้ยตันไหนครับพี่น้องบ่ได้เบิ่งซ้ำกับแอมมอดเฟดได้ครับตัวนี้ครับ
นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเพื่อนนะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
ไออาร์เอฟพี สี่ห้าศูนย์ ช็อตระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับต้นฉบับหายไปที่เรียบร้อยโอ้นายไหล
ไปพร้อมกับตัว Eurotech นะครับ เอ็มบีสองพัน วี แซด เอส
บ๊ายบาย เจอกันนะ สวัสดีครับ กินแต่เหล้าขาว แล้วกันนี่ครับอีกเครื่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> สอบจนแล้วจนคัก อัดอัดอยู่สองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงนะครับเครื่องนี้นะครับประมาณสามชั่วโมงนะครับ <laughs> คลิปวิดีโอน่าจะอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีครับพี่น้อง ต้นฉบับ
นี่ครับนะ
หายครับ <laughs> บ่มีหยัง
เบอร์ทรานซิสเตอร์ output
โอ้ กรณีศึกษาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้
เมื่อไหร่เนาะมันจะพังจะเพ
ไปแล้วครับเซ็งแล้วเอาบ่ได้เบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวจังเจอกันนะครับ ไปแล้ว อันนี้ร่วมไว้ครับ <laughs>
เดี๋ยวปัดฝุ่นก่อนนะครับ ถึงจะเห็นนะครับในส่วนของเบอร์นะ
ในส่วนของตัวต้านทานจำกัดกระแสตัวนี้ใช้ลวดนะครับ อาร์ อี ใช้ลวดนะครับนะโอ้ แบบนี้มันก็มองเห็นง่ายสิว่าตัวไหนขาด ตัวไหนยังดีอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้สวยงามมาก เห็นไหมครับ โอ้โห แล้วทีนี้ก็มาดูว่าทรานซิสเตอร์ตัวไหนมันพังแล้วครับ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยเพื่อนเอ้ย นี่ครับ การค้นหาจุดเสียไม่ต้องไปค้นหาไกลครับเพื่อน มันอยู่ในบอร์ดนี้นะครับ อย่างผมอยู่อำเภอเลิงนกทาไม่ต้องไปค้นหาทั่วอำเภอครับ ค้นหาอยู่ในนี้แหละครับ <laughs> ก้อนก็รอนี่ เว้ยว่ากันไปนะครับ แบบนั้นล่ะ โอ้ยอาผมชอบมากเลยเนี่ย โอ้สุดยอดมากเลยเห็นไหมครับ อาร์ อี ใช้ขดลวดนะครับตัวนี้ กากไหล